นายกเรวัตเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีมุสลิม เสริมบทบาทสู่สังคมเข้มแข็ง เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีมุสลิมในจังหวัดภูเก็ต ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน โดยมีนายอัครวัฒน์สิริทันธนากร ปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.หัวหน้าส่วนราชการ และสตรีมุสลิมจากทุกพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน โครงการนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ได้แก่ อาจารย์ซอฟีการอ และอาจารย์ประเสริฐประสานการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีมุสลิม เพื่อเสริมสร้างบทบาทของสตรีในการพัฒนาชุมชน การมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ การแก้ไขปัญหา และการขับเคลื่อนสังคมอย่างมีพลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มุ่งหวังว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับบทบาทของสตรีมุสลิม ลดความเหลื่อมล้ำทางเพศ เสริมสร้างความรักความสามัคคี และความปรองดองในสังคม พร้อมเตรียมความพร้อมสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างยั่งยืนอบจ.ภูเก็ตเปิดประชุมสภาสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัยที่สอง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมคอซิมบี้อาคารสอง ชั้นสอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายโอภาสชอบดี ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมสภาอบจ.ภูเก็ตสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัยที่สอง โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้มีการเสนอญัตติขอความเห็นชอบจากสภาอบจ.ภูเก็ต ให้ผู้ขอเช่าที่ดินจำนวน แปด ราย เช่าที่ดินตามประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับที่สอง ลงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เรื่องการมอบหมายให้อบจ.ภูเก็ต จัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ในท้องที่ตำบลรัศดา และตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต โดยไม่ต้องดำเนินการด้วยวิธีประมูล ญัตติขออนุมัติให้ผู้เช่าที่ดิน ต่ออายุสัญญาเช่าที่ดิน มีกำหนดระยะเวลา สิบห้า ปี ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ญัตติขอความเห็นชอบให้อบจ.ภูเก็ตใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานอบจ.ภูเก็ตลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแปดชั้นขนาดกว้างไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า เมตรยาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก เมตรสูงไม่เกิน สามสิบ เมตรจำนวนหนึ่งหลังพื้นที่ก่อสร้างรวม ห้า ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวาตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ เรื่องมอบหมายให้อบจ.ภูเก็ตจัดหาประโยชน์ในที่ดินของรัฐอันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินบริเวณสะพานหินอ่าวภูเก็ตตำบลตลาดใหญ่โดยไม่ต้องดำเนินการด้วยวิธีประมูลตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ญัตติขอความเห็นชอบให้อบจ.ภูเก็ตใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อจัดเป็นสวัสดิการบ้านพักให้ข้าราชการในสังกัดอบจ.ภูเก็ตอาคารพาณิชย์สองชั้นสะพานหินเลขที่ หนึ่งร้อยทับสองสี่หนึ่ง หนึ่งร้อยทับสองสี่สอง หนึ่งร้อยทับสองสี่สี่ และ หนึ่งร้อยทับสองสี่หก ถนนภูเก็ตตำบลตลาดใหญ่จำนวนสี่หลัง ญัตติขออนุมัติให้ผู้เช่าโอนสิทธิการเช่าตามสัญญาเช่าให้แก่ผู้รับโอนสิทธิการเช่ามีกำหนดระยะเวลาเช่าเหลืออยู่สิบปีญัตติขออนุมัติให้เปลี่ยนตัวผู้เช่ามีกำหนดระยะเวลาเช่าเหลืออยู่สิบปีและญัตติร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ คนแห่ร่วมคึกคักกิจกรรมสามอำเภอสามอ อบจ.ท้าวิ่ง ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ใครพลาดครั้งนี้ไปเหลือเพียงอีกแค่สนามเดียวเท่านั้น เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรม สามอำเภอสามอ อบจ.ท้าวิ่ง ภายใต้โครงการ ประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถีสามอ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต รวมถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพผ่านการออกกำลังกาย ควบคู่กับการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีทั้งสามด้าน คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการมีสุขภาพจิตที่ดี โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายในการเข้าร่วมของประชาชนรวม หกพัน คน แบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น สาม ครั้ง ครั้งละ สองพัน คน ดังนี้ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ ครั้งที่สอง วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และครั้งที่สาม วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ตำบลฉลอง อำเภอเมือง